อ่ะอีกเรื่องนึงค่ะมีคนดังในแวดวงกีฬานะคะประธานสโมสรการท่าเรือ FC มาดามแป้งเพิ่งจะมีการโพสต์ใน Instagram นะคะประกาศว่าขอกักตัวเอง 14 วันหลังจากที่คนใกล้ชิดเนี่ยติดเชื้อโควิด 3 รายค่ะนี่มาดามแป้งก็มีการโพสต์เอาไว้ใน Instagram นะคะก็บอกว่า 3 รายเนี่ยเป็นคนงานที่บ้านนะเป็นแม่บ้านรวมทั้งหมด 3 คน2 ใน 3 เนี่ยก็คือทำงานใกล้ชิดกับมาดามแป้งนะคะมาดามแป้งก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเห็นว่าล่าสุดเมื่อเช้าเดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วที่โรงพยาบาลผลออกมาเป็นลบหลังจากนั้นค่ะก็เดี๋ยวจะกักตัวอีก
ครับ
14 วันตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็เห็นว่าคนในครอบครัวทั้งคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านคนอื่นๆในบ้านเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องรอผลตรวจหาเชื้อแล้วก็ต้องกักตัวเหมือนกันนะคะมาดามแป้งก็บอกว่า
อ๋อครับครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยู่ในวิกฤตตอนนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้ด้วยนะคะ
ครับรายการของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับมาดามแป้งแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ